สวัสดีครับ ผมบอลคนป่า วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์โซโล่ roam ยังไงให้ขึ้นกอ อี พี สาม นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สาม ของการไต่ rank แต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผม lag มากเลย เน็ตเหลืองแบบเหลืองทั้งเกมเลย เวลาเล่นก็จะหน่วงๆหน่อย แล้วพอเราเล่นได้ไม่เต็มที่เนี่ยในเกมระดับสูงแบบนี้เนี่ยก็เรียบร้อยครับแพ้ เปิดไฟช้าเลยช้าหมด ทีเนี้ยเราจะมาลองแก้ปัญหาการ lag กัน เดี๋ยวเราจะลองใช้แอปนี้ดูนะครับ แอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Gear UP Booster ก็เดี๋ยวปิดเกมก่อนแล้วเข้าแอปแล้วก็กด boost แค่นั้นแหละจบเลย ไอ้เจ้าแอปนี้เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นแอปมือถือนะครับ ใช้กับเน็ต Wi-Fi หรือ สี่จี ก็ได้ เห็นว่าแอปนี้เนี่ยใช้ได้กับหลายเกมเลยนะ ไม่ใช่แค่ rov ก็เดี๋ยวเรามาลองแอปตัวนี้กันว่ามันจะลดอาการ lag ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ และเกมนี้เนี่ยเรากดสดเล่นสดเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ดาวนะ แล้วดันบังเอิญครับไปเจอเกมตึงพอดีเลย ก็ขอ spoil นิดนึงนะครับ ในเกมนี้เนี่ยไฮไต่ทีมผมนะโดนกระทืบยับเลยนะครับ แล้วก็ในทีมเนี่ยมีลิงไม่ส้มด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันนะครับ ว่าไต่กอวันที่สามเนี่ยจะดูเดือดแค่ไหนเริ่มเลยครับ
You are on the red team.
โอเคครับเกมเริ่มแล้วครับ ก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับ ในเกมนี้เนี่ยก็พลังแฝงเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเล่นลากไม้นะครับ แล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยเราก็จะเล่น Golden ฮอยคีสองนะครับ แล้วก็สปริตโพเวนะครับ เซตก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ
I'm on my way.
และในส่วนเลน carry เนี่ยอันนี้ปล่อยไปเลยนะ ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ขอแค่เราดูคิกซี่ไว้นะ เพราะว่าถ้าหากฮายาเตะเนี่ย ไม่เจอลาวิล ulti แล้วคิกซี่มายกต่อ อันนี้ไม่ตายแน่นอนนะครับ damage เขาไม่เยอะขนาดนั้น แล้วก็ตอนนี้ mage เรา skill แรงนะครับ เราเลยเลือกที่จะปวดรถฟ้าแทนนะ ตอนจะเอาเนี่ยก็พยายามยึดพุ่มให้ได้นะครับ ทีมเขาก็จะเล่นยากขึ้นนะ เพราะว่าเขาไม่รู้เลือด creep ไง buff ฟ้าเรานี่ก็โดนกวนนะครับ แต่ว่า damage เขาน้อยไง ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โดนต่อเลือดไปเยอะนะลิง โอละฮายาครับ ไปบวกกับทางลาวิลครับ ฮายาไปเอาเพชรคิวครับตรงนี้ น่าจะจบ fight แล้วมั้งครับตรงนี้ เอาคีดกลางตัวนึงก่อน โอ้แล้วฮายาครับบวกต่อครับ แล้วฆ่าลาวิลด้วยครับตรงนี้โหยิงเจ๋ง เดี๋ยวเอกนี่เข้าไปต่อครับ ได้ไหมโอ้โห เรียบร้อยครับ เอาเรื่องจัดแม่ตอนแรกผมคิดว่าจะจบ fight แล้วเนี่ย เพราะว่าเห็นฮายาไปเก็บแพ็คคิวแล้วนะครับ แถบสองหนึ่งด้วย เอาเรื่องจัดเลยนะครับ
Victory draws near.
แล้วนี่จากที่ลองใช้มาหนึ่งนาทีเนี่ย โอ้ เน็ตไม่ค่อยเหลืองเลยนะครับ เน็ตเขียวตลอดเลยนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวดักกันนิดนึงครับตรงนี้ ตรงนี้ถ่ายยากหน่อยครับ เดี๋ยวไปคุ้มหนึ่งข้างบนมีหยานโผล่มาแล้วครับ ไม่ต้องไปไล่นะ เพราะว่าข้างบนเขายึดพุ่มได้ก่อนเราแล้วนะครับ มาดักเอาแทน
Dragon Lane Tower is under attack.
มาจังหวะนี้ครับ แล้วไถเสิร์ฟไปแล้วตรงนี้ โอ้ยูเอไม่มี skill ครับ ตรงนี้รอดติดคิกซี่มาได้ครับพาสิวเด้งเลยนะ เดี๋ยวหาจังหวะนิดนึงครับพยายามโซนไว้นะ มาจังหวะนี้ครับ flicker ถ่ายตรงนี้ยูเอ skill วะโอ้โห skill ต้องไวนะเล่นกับเทนอ่ะต้องแบบต้องต้องตั้งใจดูเทนมากนะเพราะว่าเทนมันถ่ายค่อนข้างไวนะครับ น่าสนใจจัดเลยนะ เดี๋ยวน่าจะเล่นกับ mage ยากแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองดูกับพวกแพนด้าพวกลิงแทน mage เขาไม่ค่อยเชื่อใจเราด้วยนะครับ โหแพนด้านี่เจอไล่เลยครับ
I'm on my way.
เดี๋ยวลองไปเคลียร์ creep ล่างนิดนึงครับตรงนี้ฮายาเขายืนไหวก็ปล่อยเขายืนไปนะ
Wow.
ทีมเขาน่าจะไปตีมังกรนะครับเดี๋ยว เคลียร์ creep เลย รอยูเอ็ดนิดนึงนะครับ
Attack! I fight for the greater good!
ลิงกำลัง จะฟาวแดงต่อนะครับแล้วก็เข้าตรงกลางก่อน ค่อยๆเล่นครับ ทีมเราฮีโร่ late game เยอะ จะเริ่มเก่งกลางเกมขึ้นไปครับก็ประคองอย่าง ฮายานี่ยืนเลนแข่งเอาเรื่องเลยนะครับอย่างแบบเนี้ยสบาย roam เลย เกมแรกขอแค่ฮายาไม่โดนลาวิ ulti แล้วก็คิกซี่เข้ามา skill ต่ออันเนี้ยฮายารอดละไม่ค่อยโดนกดดันเท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็รอช็อตที่เขาฝืนๆมาเอาฮายานะเหมือนอย่างช็อตนี้นะครับก็พยายามที่จะเข้าไปปิดตอนเขาจะเข้ามาได้ฮายานะ แต่ทีมเขาก็เล่นไม่สุดนะครับ เดี๋ยวลองปิดนิดนึงครับแล้วถ่ายวันนี้อู้ยา ulti พอดีครับ เจอ ulti ลาวิวเลยครับตรงนี้ เวลาที่เราหลบ damage ไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็กด ulti สวนไปเลยนะก็จะ เอ่อลด damage ที่รับลงนะครับ ก็จะดึงจังหวะให้ได้นะอย่างฟอร์เรนกำลังเข้ามาลำเราเนี่ยแล้วก็กด ulti สวนเลยนะครับ โอ้เราใช้ skill ไปแล้วนะครับตรงนี้ไล่ปิดเลย คิกซี่ไม่มี ulti แล้วนะครับเล่นได้ครับลิงเข้าไปแล้ว แล้วเนี่ยต้อง ulti โซนเอาไว้ครับอย่างนี้ flicker ไถเลย โอ้โหเรียบร้อยครับ ได้โบเต็มตัวทันทีครับตรงนี้ เวลาเปิด fight เนี่ยก็พยายามเปิดให้เราสามารถออกจาก fight ได้ด้วยนะครับ ฮายานี่จ้องจะเล่นคิกซี่อยู่นะ แต่ก็ว่าคิกซี่รู้ตัวนะครับไม่มาเอาคลิปต่อเลย ตะกี้ผมไม่ได้เช็ค buff หยานนะว่าหยานเขาขึ้นไปเลยไหนนะเดี๋ยวผมไป
I'm on my way.
เอ่อเช็ค buff เขาก่อน อ่ะโอเคครับหยานไปเอาเลสต่อ ฟอร์เรนมาปิดครับตรงนี้ ในเกมนี้เราจะขึ้นฟอยเข็บขึ้นมาชิ้นแรกเลยนะครับฟอยเข็บเนี่ยเอาไว้ไล่ฆ่าคิกซี่นะครับไล่ฆ่าลาวิวได้ไล่ฆ่าแอนนิดได้นะครับแล้วก็ฟอร์เรนใช้รองเท้าเหล็กนะครับก็จะทำให้ฟอร์เรนเล่นยากขึ้นนะซึ่งมีผลถึงสี่ตัวด้วยกันนะครับ ในเกมนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมีแอนเนต ควรจะออกไกอานะครับแต่คือไกอาเนี่ยในเกมนี้ถ้าหากผมจะใช้นะผมจะใช้เฉพาะในเกมที่มันเป็นเกมตามนะครับแต่นี่เกมยังสูสีแล้วก็ค่อนข้างไปในทางที่ดีด้วยนะครับ ก็เลยเลือกฟอสเข็บขึ้นมานะครับทำให้เราทำเกมนำได้ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวตรงนี้เรามาเล่นกับพุ่มนิดนึงครับ เราจะเข้าออกพุ่มเรื่อยๆนะ ก็จะวนกับพุ่มไปเรื่อยๆนะครับทำให้เขาเดาทิศทางเรายากขึ้นนะ ถ้าเน็ตมาเลิกทีก็หาจังหวะได้ก็ไถเลยครับโหนี่แอนเน็ตโดนไปเต็มๆครับเรียบร้อยเลย วิ่งหลบเข้าพุ่มนิดนึงครับ ออกจากพุ่มอีกรอบนึงนะเราวนกลับเข้าไปครับแล้วไถมานี่ครับลิงเข้ามาเติมครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคครับตรงนี้สวยนะครับปิดไปได้สองครับได้บอมล่างด้วยสบายละ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการเล่นกับพุ่มนะครับซึ่ง ฮีโร่ fighter หลายตัวเนี่ยควรจะใช้ให้เป็นนะครับอย่างเช่นมาลอดนะครับอย่างเช่นทาร่าอย่างเงี้ยจะต้องเล่นกับพุ่มค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ การมุดเข้าพุ่มเนี่ยก็ทำให้ อีกทีมเนี่ยเขา skill ผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ damage เนี่ยเราได้รับไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะการมุดเข้าพุ่มเนี่ยก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการยื้อเวลาไว้นะเพื่อให้ skill ของเราเนี่ย cooldown ทันนะครับซึ่งพอเอามาประยุกต์ใช้กับ roam เนี่ยทีเนี้ยก็จะทำให้ roam ของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตัวที่จ่าย skill ลำบากอย่างเทนเนี่ยก็กลับกลายว่า สามารถใช้ skill มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับเพราะว่าอีกทีมนึงเนี่ยเขาไม่เห็นเราไง ว่าเราจะใช้ skill ตอนไหนอะไรไงนะครับ และนี่สองคนไล่จับฟอร์เรนนะครับ โอ้โหฟอร์เรน flicker ด้วยฮายาเตะนี่เกือบตายแล้วเนี่ย โอ้โหวิ่งไล่ตามฟอร์เรนเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับตรงนี้ แล้วก็ตรงกลางสามคนนะครับ รอรับกลางก่อน
And a pushback. Light, bring us to victory.
ฮายาเตะนี่ขยันบอกว่าฟอร์เรน flick ด้วยนะครับเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย ไล่ปิดคิกซี่นิดนึงครับโอ้คิกซี่ไม่มีทางรอดครับกลายว่ากระโดดใส่ทางลิงแทนเลยนะเอาเรื่องฉันเลยนะครับ เคคิดไม่ได้ครับตรงนี้โอ้โทษทีครับดันไปไถหนีลิง เดี๋ยวกลับเข้าตรงกลางครับ
I'm on my way.
เวลาเล่นเทนเจออเน็ตเนี่ยก็พยายามอย่าไปโดนเขาต่อนะครับเวลาเข้าทีก็คือต้องได้ stun เลยนะ ก็อาจจะมีการดักพุ่มนิดนึงนะครับเราจะไม่แบบไปเดินยั่วๆหน้าเน็ตเลยประมาณนี้นะซึ่งไปยั่วๆหน้าเขาเนี่ยเราก็โดนเขาตอดฟรีไงแล้วก็หาจังหวะในการเข้าเอานะครับ ตรงนี้ขึ้นมาลอง ulti ใช้หยานะครับแต่ไม่เจอครับ ตะกี้หยาเลือด low มากเลยครับ ก็หลังจากที่ขึ้นไปข้างบนไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็ลงมาเล่นทางเลนกลางแทน ฮายาเตะนี่ ยืนค่อนข้างลึกเลยนะครับ แต่ว่าทีมเขามากระจุกตรงกลางครับก็เดี๋ยวดักกันนิดนึง พยายามเล่นไม่ค่อยโผล่ตัวเท่าไหร่นะครับ โอ้จังหวะนี้สวยครับแล้วถ่ายเข้าไปครับเสิร์ฟมาที่ลิงครับเรียบร้อยครับกระจุยเลย โอ้โหนี่แทงแรงจัดเลยนะครับแล้วนี่หยานเขาอันตีหลบไข่เราได้หลายรอบมากเลยเนี่ย ฮายาเข้ามาต่อครับตรงนี้ ถ่ายให้เลยครับฮายาลุย โอ้โหเรียบร้อยครับฮายานี่ skill ไม่เด็ดจัด เดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นไกอาแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ป้อมกลางก็พอก่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ฮายาจะเล่นต่อครับตรงนี้ประคองหลังให้อย่างเดียวครับ ไม่ไม่น่าเล่นนะตรงนี้นะ โอ้เรียบร้อย <laughs>
An ally has been defeated.
ต้องปล่อยเลยครับไม่มีทาง อ่าเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นช็อตที่แบบว่ามันเป็นมันเป็นช็อตง่ายๆอ่ะที่แบบ ว่า
Your team has destroyed a tower.
เวลา carry จะตีป้อมใช่ไหมครับซึ่งมันเป็น common sense ของ carry อยู่แล้วอะที่ว่า เราอยู่อ่ะมันต้องอัด skill มา แล้วทีมเขามีตัว damage ที่รอจ่ายอยู่แล้วอย่างฟอร์เรนเนี่ยคือถ้าผมเป็นคนโดน stun แทนนะครับนี่ผมก็โดนฟอร์เรนลำยับเหมือนกันนะ อันนี้ฮายาบอกโทษครับเลยนะครับ ไอ้แบบเนี้ยดี ดีตรงที่ว่าเขารู้ว่าเขาเล่นพลาดตรงไหนนะครับแล้วทีนี้มันแก้ระหว่างเกมง่าย แต่เชื่อไหมช็อตนี้เนี่ย มีหลายคนนะบอกว่าเอ้าทำไมโรมไม่ไปยืนข้างหน้าเพราะมันยืนไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าหน้ากว่านี้เนี่ยก็คือผมต้องไปยืนในป้อมมันนะซึ่งพอยืนในป้อมปุ๊บเนี่ยฟอร์เรนเขาได้ลำไงครับเพราะลำคาป้อมไปแถมดีไม่ดีโดน stun คาป้อมอีกกลายว่าตายฟรีอีกนะครับป้อมก็ไม่ได้แถมเสียอีกนะครับ ตรงนี้ฟอร์เรนเดินเหมือนล่อเราเลยนะครับเราก็เลยไม่ลงไปนะ เพราะว่าอาจจะมีคนดักอยู่นะครับแต่ว่าพอเห็นแอนเลตกับเราวิวอยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ยอันนี้แปลว่า แก <laughs> เดินซ่าจริงนะครับ อันนี้ปิดเลย
An enemy has been defeated.
ถ้าไม่เห็นข้างบนเนี่ยอันนี้ก็จะตุ้มต่อมหน่อยนะครับว่า จะเล่นดีไหมอะไรไหมนะแต่พอเห็นแอนเลตอยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ยอันนี้บวกเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ห้าต่อสี่นะครับแล้วคลิปเข้าป้อมเลยนะตรงนี้ต้องเล่นคนนะครับ ถ้าชนะไฟนี้ได้โอกาสจบเกมมีสูงเลยนะ กดล้างให้นิดนึงครับถึงจะเล่นง่ายครับแล้วก็เดินฉีกมา
An enemy has been defeated.
ลิงปิดทางเราได้ครับแล้วต่อที่อันเดนิดนึงครับเรียบร้อยครับ double kill ของลิงครับตรงนี้ได้ไปสามครับเดี๋ยวต่อคิกซี่เลย โอ้เรียบร้อยครับตายสี่ครับตรงนี้ เวลาเราเล่นแทงนะครับแทงที่ set fight เนี่ยเวลาเราตัด skill แล้วนะครับก็พอหมด skill ปุ๊บก็เดินถอยมานะพอมี skill แล้วเนี่ยก็เดินเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็พยายาม กะด้วยนะครับว่าเรารับ damage ได้แค่ไหนนะเพราะว่าใน season นี้นะครับ
Destroyed a tower.
จริงๆมาตั้งแต่ season ที่แล้วล่ะ อ่า roam ก็ไม่ควรตายนะครับไม่ควรจะแทงสุดตัวจนตายนะครับเรียกได้ว่าพอมี skill ปุ๊บก็เข้าไปแทงนะครับพอหมด skill ปุ๊บก็เดินฉีกมานิดนึงก็ได้นะ อ๋อนี่ภาพเดิมเลยโอ้เรียบร้อย
An ally has been defeated.
อาญาโดน ulti แล้วนะครับทีนี้หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมทำไมถึงเราไม่ไปยืนบังหน้าฮายานะครับยืนบังหน้าฮายาฟอร์เรนก็ปาดอกง่ายครับเข้าใจไหมฟอร์เรนเขาปาดอกง่ายครับหลักสำคัญคือเราจะต้องไม่ให้ฟอร์เรนเขาปาดอกได้ไงไปยืนซ้อนกันเนี่ยเขาปาหมวกมันก็โดนไง ประมาณนี้นะครับเราก็เลยมีการแยกซ้ายแยกขวากันนะนะแต่เอาจริงเนี่ยเวลาตีป้อมมันก็ เดินโยกหน่อยก็ได้ครับ <laughs> โยกไปโยกมาหน่อยก็ได้นะอันนี้เขายืนนิ่งๆเลยนะเรียบร้อยเลย และนี่หลังจากที่ตายสามตรงกลางนะครับทำให้การเงินเขาฟื้นขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าในแผ่นนี้เนี่ยมันพลิกเกมเป็นง่ายครับ โหลิงนี่ใส่สุดเลยครับตรงนี้โห double kill ครับอย่างสวย โอ้โหกลายเป็น triple kill ครับอย่างตึง ตรงนี้เดี๋ยวผมไปไล่ทางฟอร์เรนนะครับ แต่ตัดสินใจใหม่ครับไปเล่นตรงกลางดีกว่า เพราะว่าเขาตายสองแล้วไปทางตรงกลางดีกว่านะครับ
Light, bring us to victory!
เดี๋ยวตรงนี้สับไปเข้าสำเนียงขึ้นมานะครับเพราะว่า cooldown เรานานมากเลยนะเพราะว่าผมจะปิดเกมแล้วตรงนี้ โหแล้วหยานเข้ามาตรงนี้ครับ โอเคครับปิดยานไม่ได้ครับเหลือแค่หลักฟอร์เรนครับโหฟอร์เรนเคลียร์ creep ได้ครับตรงนี้โอ้โหแล้ว creep อีกนานเลย โอ้โหไม่ทันครับ creep อีกนานเลย ถอยเลยครับตรงนี้ ไปเอา Dark Slayer ครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ถือซ้ำสามเหลี่ยมไว้ ยาวเลยนะครับเพราะว่าผมกะจะได้สร้อยเขียวมาปุ๊บแล้วก็รอเงินนิดนึงนะครับเราจะได้ขายสามเหลี่ยมทิ้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้างแทนนะ ซึ่งพอขายแล้วซื้อเนี่ย cooldown มันจะไม่ถูก reset ใหม่ครับซึ่งถ้าหากเราสับของซับแทนเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะต้องติด cooldown ล้างเก้าสิบวิเราก็จะเปลี่ยนเป็นการขายแทนนะครับขายซื้อใหม่นะ ใช้ในเกมที่ late game มากหรือไม่ก็ต้องการปิดเกมเร็วนะครับก็จะใช้ trick ประมาณนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวเวทให้หมดเลยครับ พยาได้แบบแดนนี้น่ากลัวมากนะ ตรงนี้มีสังหรณ์ใจอยากเปลี่ยนเป็นซับล้าง ถ้าจะซื้อและขายใหม่เนี่ยใช้เงินสี่ร้อยแปดสิบนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็เงินไม่พอนะตรงนี้นะครับ และนี่อย่าเหมือนเขาเห็นเราเนี่ยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเราแอบนานมากแล้วนะโหแล้วทางเราวิวครับตีใส่ฮายาวเต็มเลยที่ โอ้โหแล้วเงินมาไม่ทันครับ โอ้แย่แล้วทีนี้ งานหยาบนะครับตายไปสองครับตรงนี้ อืม ขอนติดต่อเรานิดนึงครับ แรงเอาเรื่องเนี่ยพอมีสร้อยเขียวนะครับโหแรงจัดเลยเรานี่เลือดลดไปเยอะมากเลยนะ
We can turn this around.
อันนี้ผมขายแล้วซื้อใหม่นะครับจะเห็นได้ว่าล้างไม่ติด cooldown นะ ถอดกันบ้างครับสองต่อห้าครับ
To victory!
โฟกัสตัวเดียวนะครับคือลาวิวนะฟอร์อยู่ข้างบนนะครับเท่ากับว่าตรงกลางมีสี่นะ จังหวะนี้ครับ flicker เข้าไปครับแล้วไถมาตรงนี้ครับตามด้วยติครับเรียบร้อยครับโอ้โห หายว้าวครับแล้วเจอหยานตรงนี้ครับไถเข้าไปต่อครับจิ้มไปอีกรอบครับแล้วตามด้วย stun ครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคครับโอ้โห ตรงกลางนี่ตายสามเลยนะ เมย์กับโลมครับโอ้โห ลิงบอกเวอร์เลยนะ เทนโคตรแรงเลยพอมีไฟเขียวออกไปนี่คือแรงจัดเลยแล้ว ตาครับรอบนี้ครับ พออะไรนี่จะเข้ามาลำต่อนะยูเอนี่ดีดปิวเลยนะและฮายาลำด้วยความเก็บกดนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับเราไม่เขียวครับตรงนี้ว้าวรัวๆแล้ว <laughs> ไปโดนแต่สีเราอยู่อะไฮอะ แล้วก็ในส่วนของแอป Gear UP Booster นะครับเฮ้ยอันนี้ดีเลยนะครับเล่นมาไม่ lag เลย เขาเป็นสปอนเซอร์คลิปนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าเล่นแบบนี่เล่นให้ดูเห็นๆนะไม่ lag จริงๆนะครับเอ้ยของดีนะเนี่ย ก็ลองโหลดติดไว้แล้วกันนะครับมีทั้ง Android iOS นะก็ลองโหลดกันไว้แล้วกันนะครับ คือไม่ติดเครื่องไว้ก็ดีอ่ะในกรณีที่ถ้าหากอยู่ดีมัน lag เงี้ยเราลองใช้ดูก็ไม่เสียหายไงถ้าใช้แล้วมันไม่ได้ผลเราก็จะลบทิ้งก็ได้ครับไม่ว่ากันเพราะว่าแอปมันฟรีอยู่แล้วไงมันไม่เสียตังค์ไง
คือผู้พิทักษ์ดิน
ไปไปมาถ้าหากมันดีขนาดนี้เนี่ยผมใช้ยาวเลยเนี่ย โอ้ของดีจัดเลยนะครับ ก็ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ตรงปักหมุดแล้วก็ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เกมนี้ เอ็ม วี พี เลยเนี่ย <laughs> โหลิงเป็นส้มครับฟาดไปสอง kill อย่างเถื่อนฟอร์เรนี่ออกสายแท้งล้วนเลยนะ <laughs> ก็สรุปคลิปนี้นะครับก็ได้ความรู้ในส่วนของการเทคนิคการเข้าออกพุ่มนะครับจะได้หาจังหวะในการ stun ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จังหวะในการ flicker ถ่ายนะครับแล้วก็ จังหวะในการ ซื้อขายของ sup นะครับ ย้ำว่าซื้อขายนะไม่ใช่แค่ เปลี่ยนนะครับซึ่งการเปลี่ยนของ sup เนี่ยมันทำให้ cooldown ติดครับแต่ว่าพอขายปุ๊บเนี่ย cooldown มันถูกล้างครับ มันก็ทำให้เราสามารถใช้ล้างได้ทันทีนะแต่จริงมันมันไม่ใช่ cooldown มันล้างหรอก cooldown มันจะรับต่อเรื่อยๆครับอย่างเช่นมันเคยนับไปอยู่ที่ ยี่สิบวิแล้วเนี่ยถ้าหาก เรากดเปลี่ยนของ sup cooldown จะกลับไปที่เก้าสิบวิครับเราจะใช้ต่อได้ทันที แต่ว่าถ้าหากเราขายทิ้งเนี่ย cooldown มันจะ นับต่อที่ยี่สิบวิเลยนะครับมันก็จะดีตรงนี้นะก็ไปเทคนิคไปนะครับแล้วก็ใช้เงินไม่เยอะเท่าไหร่นะใช้เงินแค่สี่ร้อยแปดสิบเองนะครับก็จะเหมาะกับช่วง late game หรือในเกมที่อยากจบบ้านเร็วๆนะครับก็เทคนิคเหล่านี้นะครับก็ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะครับแล้วก็เทคนิคในเรื่องของการ หาจังหวะในการแทงนะครับซึ่งทำให้เราเล่น roam แล้วเนี่ยมีอัตราการตายที่น้อยนะครับแล้วก็จะทำให้ทีมของเราเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าเราไม่ใช่แทงจนตายไงพอแทงจนตายปุ๊บเนี่ยคือเอาจริงมันดูเหมือนดีนะแต่มันไม่ดีนะครับเพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยจะได้เงินจากเรานะครับมันก็ไม่ค่อยต่างจากการฆ่า mage carry เท่าไหร่หรอก ซึ่งถ้าหากจะให้ roam อ่ะเข้าไปแทงจนตายสักครั้งเนี่ยให้มันเป็นจังหวะช่วง late game ดีกว่าถ้าไปช่วงต้นเกมเนี่ย roam ตายก็เหมือนจ่ายเหมือนกันนะอย่าไปคิดว่าเราแทงจนตายแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะครับให้เปลี่ยนความคิดนะเพราะว่า patch นี้เนี่ยตัวไหนตายก็ เสียเงินค่อนข้างเยอะเลยนะครับจะทำให้อีกทีมนึงเนี่ยได้เปรียบในการเล่นมากๆเลยนะครับไปไม่ได้อย่าตายเยอะจะดีที่สุดนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.